หลวงปู่เข้ามาดูงานที่ช่างได้ปูกระเบื้อง ตอนนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ครับความความกว้างของพื้นที่สามคูณเก้าเมตรครับสามคูณเก้าเมตรก็เป็นพื้นที่ยี่สิบกว่าตารางเมตรก็ตอนนี้ก็ปูไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับครับสำหรับค่าอุปกรณ์ค่าช่างค่าวัสดุต่างๆในการปูกระเบื้องก็มีคณะศรัทธาสาธุชนได้ร่วมกันสมทบทุนมาในการปูกระเบื้อง ก็มีหลากหลายท่าน ซึ่งได้บางท่านก็ไม่ไม่ประสงค์ออกนามบางท่านก็มีรายชื่อมาหลวงปู่ก็ได้ประชาสัมพันธ์ในช่องชุมชนนั้นแล้วนะครับและก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ระบุนามไม่ได้ระบุความประสงค์หลวงปู่ก็ถือโอกาสตรงนั้นนำมาเพื่อจะติดไฟโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ซึ่งในนี้ไม่มีไฟเลยไม่มีหลอดไฟไม่มีแสงไฟหลวงปู่ก็จะนำเงินส่วนนั้นไปซื้อแสงสว่างจากโซลาร์เซลล์พรุ่งนี้กะว่าจะออกไปในเมืองจะเข้าไปดูว่าอุปกรณ์อย่างไหนเหมาะแก่การที่จะใช้ติดตั้งเพื่อเป็นแสงสว่างในการใช้ในการนั่งสวดมนต์ภาวนาในในวิหารหลังนี้ครับ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมทุกๆท่านที่จะร่วมถวายเทียนพรรษา ได้เปลี่ยนจากเทียนมาเป็นแสงสว่างพลังแสงอาทิตย์พลังโซลาร์เซลล์ก็นับว่าเป็นการดี เพราะว่าสามารถใช้ได้มีอายุการใช้งานที่ยาวกว่าเทียนมาก แล้วก็ให้แสงสว่างได้สว่างกว่าทั้งตลอดคืน ถ้าเราจุดเทียนแท่งหนึ่งคืนหนึ่งบางทีก็แสงสว่างน้อยไม่พอถ้าลมพัดก็ดับฝนตกก็ดับนะแต่ถ้าเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์นี่ก็อยู่ได้นานไม่มีไม่มีการดับตลอดทั้งคืนครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมบุญร่วมในการเทพื้นในการปูพื้นตรงนี้และยังได้ร่วมในการสร้างแสงสว่างส่องธรรมสำหรับพระที่อยู่ในวัดป่าเพราะว่าพระที่อยู่ในวัดป่าเนี่ย ไฟฟ้าไม่มี ไฟฟ้าไม่มีเนาะก็อาศัยเทียนบ้างอาศัยคบเพลิงบ้าง และถ้ามีพลังงานแสงอาทิตย์นี่จะดีมากเลยเพราะว่า จะได้มีแสงสว่างในยามค่ำคืนก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ สำหรับบริเวณนี้ยังยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดเนาะเพราะว่าเพิ่งจะปูกระเบื้องเสร็จ ยังเข้าไปเดินไปเหยียบตรงนั้นไม่ได้เพราะยังใหม่อยู่ ก็พรุ่งนี้ หลังจากเก็บหลังจากจัดโต๊ะหมู่บูชาแล้วก็ จะถ่ายมาให้กับ เอฟ ซี ได้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ